7ที่นั่งราคาโคตรถูก เลขไมล์แค่ 20,000 โลรถปี 17 นะครับ คันนี้นะครับเป็น 7 ที่นั่งที่ เขาเรียกว่าสายประหยัดนั่นแหละสายประหยัดนะครับ7ที่นั่งสายประหยัดแล้วก็ตัวนี้ย้ำนะครับเป็นตัวท็อปเลยเอาไปขนของได้เลยนะครับสมมุติมากัน4คนนี้แล้วเราอยากไปเที่ยวนะครับเขายงเขาใหญ่หรือที่ไหนก็ตามก็แล้วแต่นะครับนี่เลยสามารถขนของได้เยอะเลยจักรยานนะครับแบบพับได้เคยเห็นไหม ตึงอ่ะพับได้ได้ประมาณหลายหลายคันอยู่เนาะ5 3 4คันถึงนะถึงเผลอๆ5คันด้วย ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคเลยใครที่สนใจนะครับเจ้าคันนี้ต้องรีบมาจัดนะครับเพราะว่า ไมล์แค่ 20,000 บอกเลยว่า รถอแวนซ่ามันหาที่ไหนก็ได้อยู่แล้วแต่ว่าไมล์ 20,000 บอกเลยหายากนะครับหายากสำหรับเจ้าคันนี้ สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมครับปูนสุวรรณโณออโต้คาร์มาอยู่กันที่สุวรรณโณออโต้คาร์สาขาสระบุรีนะผมวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าคันนี้เลยเป็นรถ7ที่นั่งราคาโคตรถูกเลขไมล์แค่ 20,000 โลรถปี 17 นะครับเป็น Toyota Avanza 1.5G รถปี 2018 นะครับมีอะไรน่าใช้มีอะไรน่าชมนะครับเดี๋ยวผมพามาดูกันเลยนะครับย้ำว่าคันนี้เลขไมล์แค่ 20,000 เท่านั้นเองโอเคมาดูที่ตัวหน้ารถกันเลยดีกว่าครับสำหรับตัวหน้ารถบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับเป็นสีขาวบอกเลยว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วมมีความไฟไหม้อย่างแน่นอนนะครับไฟหน้าบอกเลยว่าใสๆสวยๆเลยนะครับใสๆสวยๆเลยนะและเป็นหน้าใหม่ด้วย Minor Change นะครับผมแล้วก็ตัวไฟนะครับได้เป็นหลอดฮาโลเจนไปเรียบร้อยแล้วก็ นะครับไฟตัดหมอกมีมาให้ด้วยคันนี้ถือว่าสวยนะคันนี้ถือว่าสวยเลยเป็น7ที่นั่งที่ โคตรดีนะครับเพราะว่าผ่อนแค่7บาทหยอกครับ 7,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนแค่ 7,000 บาทสามารถได้คันนี้ไปครอบครองเลยหรือว่าใครที่อยากได้คันนี้ออกรถแค่0 บาทก็สามารถออกรถได้แล้วนะครับโอเคมาดูกันต่อสำหรับตัวยางครับตัวยางก็ได้เป็นตัวยางเดิมเลยของ Avanza นะครับตัวนี้แม็กเดิมโรงงานนะครับแล้วก็เป็นยางปี 18 ก็คือปีจากที่ออกจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างเป็นเรียบร้อยคันนี้นะครับเป็น7ที่นั่งที่ เขาเรียกว่าสายประหยัดนั่นแหละสายประหยัดนะครับ7ที่นั่งสายประหยัดแล้วก็ตัวนี้ย้ำนะครับเป็นตัวท็อปเลยเป็นตัวท็อปเลยโอเคมาดูกันสักนิดนึง ว่ารถปี 18 นะครับไมล์ 20,000 จะโดนชนกันมาหรือเปล่านะครับอึ๊บนี่เห็นปะ ดูเม็ดอาร์คนะครับทุกคน เย็ดแค่โคตรตึง <laughs> โคตรตึงนะครับ เม็ดอาร์คยังตึงนะครับใครที่อยากได้รถ คุณภาพดีรถปีใหม่ไมล์น้อยแนะนำคันนี้เลย7ที่นั่งราคาสุดคุ้มนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาใส่แล้วกันโอเคมาดูกันต่อปึ๊บโอ้โหพอเข้ามาในรถเท่านั้นแหละรู้สึกว่า เป็นรถ7ที่นั่งที่โอเคนะ เป็นรถ7ที่นั่งที่โอเคปึ๊บ เฮ้ย แล้วที่สำคัญได้เกียร์ออโต้นะเจ็ดที่นั่งเกียร์ออโต้ผ่อน 7,000 ทุกคน ผ่อน 7,000 ทุกคน โห ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ สุดยอดเลย อ๋อ กุญแจอยู่นี่นี่เอง หาไม่เจอนะครับ หาไม่เจอ กุญแจได้เป็นกุญแจแบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถปลดล็อกได้ด้วย เป็นกุญแจรีโมทว่าง่ายๆนะครับ โอเค ขออนุญาตอ่ะให้ดูไมล์เลยดีกว่านะครับ ให้ดูไมล์กันเลยดีกว่า นี่นะครับ ไมล์26,000 เห็นปะ26,139 กิโลเท่านั้นเอง บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะได้คันนี้ไปโคตรคุ้มจริงๆนะครับ SRS Airbag มีมาให้สองลูกด้วยกันนะครับ ที่พวงมาลัย1ลูก แล้วก็ข้างๆคนขับอีก1ลูกกันไปเลยสำหรับตัวนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะทุกคน นี่นะเกียร์ออโต้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ เหวอเลยนะครับ กระจกนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับออโต้นะฮะเฉพาะฝั่งคนขับนะทุกคน คันนี้เฉพาะฝั่งคนขับ แล้วก็ตัวนี้มีไล่ฝ้าให้ด้วย ไล่ฝ้าอยู่ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ไล่ฝ้ากระจกนะครับ เวลาฝนตกเนี่ยก็กดได้เลย ใช้งานได้แต่ว่าอย่ากดค้างนะ ถ้ากดค้างเดี๋ยวกระจกพังนะครับ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะคันนี้ โอเค มากันต่อนะครับ ตัวนี้ที่คอนโซลกลางนะครับ คอนโซลกลาง มีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ มี AUX USB ใช้ได้ปกติ เพราะว่าคันนี้เชื่อมบลูทูธได้นะ เพราะว่าสามารถกดรับสายจากตรงนี้ได้เลยบลูทูธก็สามารถใช้ได้ เฮ้ย รถปี 18 นะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมบลูทูธได้ด้วย เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับ และตัวเบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะ เบาะผ้า โอเค มาดูกันต่อ มาดูกันต่อ แล้วเบาะผ้านะครับที่สำคัญนะครับ ลองมาดูใกล้ๆนะครับ ไม่ขาดไม่ยุ่ยไม่ยับเลย จะมีรอยถลอกตรงนี้นิดนึงนะครับ ตามสภาพการใช้งานนะทุกคน รถปี 18 แต่ไมล์แค่ 20,000อ่ะ โอ้โห ก็ดีนะ ถือว่าดีเนาะ ดีปะเออ ดีครับนะครับ Toyota Avanza นะครับ Toyota Avanza โอ้โห มาดูที่แถวที่ 2 นะครับ ล็อกที่ 2 เป็นยังไงนะครับ ผมสูง 182 นะครับ นั่งปุ๊บ อ่ะ เฮ้ย ก็มันเป็นรถเรียกว่ารถ7ที่นั่ง แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยใหญ่ขนาดนั้นนะ ไม่ได้ใหญ่แบบว่าหรูหราอลังการเหมือนพวก Fortuner พวก Pajero นะครับ ก็นั่งก็นั่งได้ ถือว่านั่งก็นั่งได้นะครับ แล้วแอร์ก็มีมาให้นะครับ ตรงนี้แอร์มีมาให้เลย เห็นไหมปึ๊บ แอร์มีมาให้เลย สามารถปรับได้จากตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่า เอ้ย แต่ช่วง headroom อะโอเค ช่วงข้างบนหัวเนี่ยผมรู้สึกว่านั่งแล้วไม่อึดอัด ไม่แบบไอ้นี่เกินไป แต่ว่าช่วง legroom ก็อาจจะติดนิดนึง ไม่ติดมากละแต่ก็นั่งได้ ถือว่านั่งได้ ผมว่าสูงเกินคนนะพี่ สูงเกินคน182คนไทยสูงไม่ถึงหรอก182อ่ะเวลาจะเข้าไปข้างหลังเข้ายังไงนะครับ นี่นะครับ สามารถเปิดได้เลย นี่นะครับมา เห็นปะอันนี้คือล็อกที่ 3 นะครับ 7 ที่นั่งล็อกที่ 3 ถือว่าโอเคผมถือว่าสวยนะคันนี้ นี่เห็นไหมตัว G ตัว G คือตัวอะไรนะครับ ตัว G คือตัวท็อปเลย ตัวท็อปเลยนะครับ นี่ฟืบโอ้โห หรือว่าใครที่ชอบนะครับ ทรง 7 ที่นั่งทรงใหญ่ ๆ นะครับ สามารถเอาไปขนของได้นะ แบบว่ามีกันแค่ 4 คนเงี้ย ก็สามารถเอาไปขนของได้เพราะเบาะมันพับได้นะทุกคนเบาะมันพับได้ เบาะพับได้นะครับคันนี้ ครับ <coughs> ว่าอยู่มันต้องพับได้ว่ะใช่ไหม เนี่ยใครที่แบบเอาไปขนของได้เลยนะครับสมมุติมากัน4คนนี้แล้วเราอยากไปเที่ยวนะครับเขายงเขาใหญ่หรือที่ไหนก็ตามก็แล้วแต่นะครับนี่เลยสามารถขนของได้เยอะเลยจักรยานนะครับแบบพับได้เคยเห็นไหม ตึงอ่ะพับได้ได้ประมาณหลายหลายคันอยู่เนาะ5 3 4คันถึงนะถึงเผลอๆ5คันด้วย ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคเลยใครที่สนใจนะครับเจ้าคันนี้ต้องรีบมาจัดนะครับเพราะว่า ไม่แค่ 20,000 บอกเลยว่า รถอแวนซ่ามันหาที่ไหนก็ได้อยู่แล้วแต่ว่าไม่ 20,000 บอกเลยหายากนะครับหายากสำหรับเจ้าคันนี้ Toyota Avanza นะครับมาดูกันต่อนะครับไฟท้ายถือว่าโอเคนะครับ ไม่แตกเลยนะครับได้เป็นไฟแบบ LED ด้วยและเจ้าคันนี้นะครับยังไม่มีกล้องมองหลังนะครับแต่ว่าเซ็นเซอร์ถอยนะครับมีมาให้เรียบร้อยเลยแล้วตัวข้างหลังนี้ติดสเกิร์ตมาให้ด้วยนะครับตัวด้านข้างก็ติดสเกิร์ตมาให้นะถือว่าสุดนะคันนี้ถือว่าสุดยอดนะครับหรือว่านะครับมากัน7คนเลยนะครับสามารถขับได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าของอุปกรณ์เนี่ยเอาไว้นี่ turn ไว้ตรงนี้เลยบนหลังคารถได้เลยเพราะว่าเรามีตัวนี้มาให้นะครับตัว arm มาให้ turn ได้เลยนะครับเอามา turn ได้เลยถือว่าสวยนะครับถือว่าโอเคเดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องรถปี18ไมล์ 20,000 กันนิดนึงจะเป็นยังไงโอ มาดูกันเลยนะครับมาดูกันเลย โอ้โหถือว่าสุดนะครับ ถือว่าสุดนะครับโอเคเครื่อง 1,500 รถ7ที่นั่งเครื่อง 1,500 ถือว่าประหยัดน้ำมันจัดๆเลยนะประหยัดน้ำมันจัดๆเลยมาดูนะครับได้เป็นเครื่อง Duo VVTi นะเครื่อง 1,500 ด้วยแล้ว ตัวเครื่องถือว่าโอเคนะครับรอย mark เนี่ยยังอยู่ครบเลยรอย mark อยู่ครบนะครับ แผงกันความร้อนนี่รถปี 18 นะทุกคนโอ้โห ถือว่าโอเคเลยนะไม่มีขาดไม่ยุ่ยไม่ยับหมุดยังอยู่ครบอยู่เลยนะครับคันนี้รับประกันได้ว่าไม่มีชนแน่นอนไม่มีชนแน่นอนเพราะว่าคันนี้ผมไปซื้อจากลูกค้ามาเลยนะครับลูกค้ามาเลยถือว่าสวยนะถือว่าสวยใช่ไหมแบต ตัวเล็กๆเลยแบตไม่ใช้ตัวใหญ่นะครับแบตตัวเล็กนะครับตัวนี้สวยนะคันนี้ได้ไปยังไงไม่ผิดหวังนะครับและที่สำคัญนะคันนี้ราคาโคตรถูกนะครับราคาโคตรถูกเดี๋ยวมาสรุปราคากันดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาสรุปราคากันดีกว่าว่าผมจะเปิดขายอยู่ที่เท่าไหร่กันเชียวนะครับสำหรับเจ้าคันนี้เป็น Toyota Avanza 1.5G รถปี 18 นะครับเลขไมล์แค่ 20,000 โลผมเปิดขายอยู่เพียง 429,000 บาทฟังไม่ผิดนะครับ 429,000 บาทได้รถ 7 ที่นั่งนะครับ เจ้าคันนี้ไปครอบครองเลยและที่สำคัญเป็นตัวท็อปเลขไมล์แค่ 20,000 โลเท่านั้นเองใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ไหนได้บ้างนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 099-365-4141 คือเบอร์ผมนะครับหรือว่าติดต่อที่พี่ผมก็ได้ 099-635-9414 อีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์แม่ครับ 099-635-9415 นะครับโทรได้เลยหรือใครอยากมาดูรถตัวจริงนะครับสภาพจริงดูได้ที่ไหนนะครับสามารถดูได้ที่สุวรรณโณออโต้คาร์สาขาสระบุรี1สาขาแล้วก็ลพบุรีอีก1สาขานะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อมาได้เลยแล้วก็ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาด รถใหม่ๆรถสวยๆนะครับราคาโคตรถูกอย่างนี้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม